ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หกสี่หนึ่ง สี่แปดศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับ งวดวันจันทร์โอ้งวดวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ กับมาสี่เนาะพี่น้องเนาะเพียสี่หนึ่งอยู่พี่ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขออกหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นเพิ่นพี่น้อง แปดศูนย์ก็มีได้พี่น้อง ครับมาเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าพอเพิ่นบ่ได้จับให้นะพี่น้องแปดศูนย์ ครับมันเป็นเน้นที่สามกับสี่ นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ เอาพี่น้อง เป็นลายๆเป็นมั่วๆพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง แปดกับศูนย์นะครับ ชุดวินนะพี่น้องเด้อหนึ่งเก้าสาม ห้าสี่เจ็ด ครับ ชุดวินนะพี่น้องเนาะ แปดสาม แปดเก้า เก้าหนึ่งนะครับ ลอง เก้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ คู่เด่น ครับ ครับว่าเลขสามตัวนะพี่น้อง หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ แปดเก้าสี่นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับพ่อเซียนเพ็งพี่น้องลาวพัฒนายี่สิบเก้าพยหกเจ็ด สองตัวรูดแปดกับศูนย์วินหนึ่งเก้าสาม ห้าสี่เจ็ดพี่น้อง เด่นแปดสาม แปดเก้าแปดเก้าหนึ่ง รองเก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ครับเลขสามตัวกะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าสี่พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม